สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่คุณธรรมคุณทำได้กับผมอันทิชาญคูหาเรื่องรองครับรายการโดยความร่วมมือนะครับของทางศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนร่วมกับทางสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาครับในการถ่ายทอดเรื่องราวดีๆนะครับเรื่องราวของคุณธรรมครับที่บุคคลกลุ่มบุคคลรวมไปถึงสังคมแล้วก็องค์กรต่างๆนะครับได้มีการนำคุณธรรมเนี่ยแหละฮะไปขับเคลื่อนนะครับทำให้เกิดสิ่งดีงามขึ้นมาในสังคมแล้วก็เกิดกลายเป็นสังคมที่มีคุณธรรมครับคุณผู้ชมครับวันนี้เองนะครับในการแก้ไขปัญหาและพัฒนาบ้านเมืองต่างๆครับเรามีความมุ่งหวังนะครับว่าอยากให้แนวทางการแก้ไขปัญหาแล้วก็ผลที่ได้รับจากการแก้ไขปัญหาแล้วก็พัฒนานั้นเป็นผลที่มีความมั่นคงแข็งแรงและมีความยั่งยืนต่อประเทศชาติบ้านเมืองครับแต่ว่าจะทำอย่างไรนะครับให้เกิดความมั่นคงแข็งแรงได้ครับเราต้องมองที่ตัวทรัพยากรบุคคลครับวันนี้เองนะครับในหน้าที่ของการสร้างคนครับหรือว่าสร้างบุคลากรสร้างทรัพยากรบุคคลที่ณวันนี้ถือได้ว่าพวกเขานั้นเป็นเยาวชนอยู่เติบโตขึ้นมาได้อย่างมีคุณภาพมีทั้งความเก่งนะครับแล้วก็มีทั้งเรื่องราวของการที่เขานั้นเป็นคนดีจะทำอย่างไรได้บ้างครับเราจะไปพูดคุยนะครับกับทางโรงเรียนต้นแบบซึ่งเป็นโรงเรียนของคุณธรรมครับว่าเขาสามารถที่จะบ่มเพาะเด็กๆในวันนี้ให้เติบโตขึ้นมาเป็นคนเก่งคนดีได้อย่างไรกันบ้างนะครับเราไปพูดคุยกันครับกับทางด้านของครูณัฐพร ปลั่งสมบัตินะครับคุณครูจากโรงเรียนวัดจุฬามณีครับสวัสดีครับคุณครูครับ
สวัสดีค่ะ
ครับเป็นไงบ้างฮะตอนนี้อยู่กับสังคมเด็กๆอยู่กับสภาพแวดล้อมของเด็กๆเนี่ยเด็กในปัจจุบันเนี่ยมีวิถีชีวิตหรือว่าเขามีการเรียนรู้ในตัวเขาเองยังไงบ้างครับ
อย่างในอ่าที่เด็กเรียนรู้ในตอนนี้ใช่ไหมคะก็เขาจะใช้ชีวิตอ่าประจำวันของเขาก็จะอยู่กับสังคมในครอบครัวเสียส่วนใหญ่
ครับ อืม อื
นะคะใช่
มหมายถึงว่าอยู่สังคมในครอบครัวเนี่ยนะฮะอ๋อ
ใช่ใช่ค่ะแต่ว่าอ่าในสังคมในครอบครัวเนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างกันไปอะนะคะ
ครับ
ใช่แล้วก็ปัญหาส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นณตอนเนี้ย
คือ
นะคะก็จะมาจากสถาบันครอบครัวเหมือนกัน
อ่ายังไงครับ
นะคะอย่างเช่นสมมติว่าถ้าสมมติว่าถ้าเด็กกลับไปบ้านเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะไม่อยู่กับผู้ปกครองจะไม่อยู่กับพ่อแม่ก็จะอยู่กับคุณตาคุณยายซะส่วนใหญ่นะคะที่คุณครูเคยไปเยี่ยมบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ อืม อ่าอันนี้คือเน้นย้ำนะฮะว่าอันนี้คือบริบทของนักเรียนที่โรงเรียนวัดจุฬามณีอ๋อก็คือจะอยู่กับ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะบริบทของโรงเรียนวัดจุฬา พ่อแม่อ่าคุณคุณอ่าคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายซะส่วนใหญ่นะคะแล้วก็คุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็จะมีทอดทิ้งบ้างนะคะก็ไม่ได้มาดูแลบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ถามว่าทำไมถึงมีปัญหาที่เกิดขึ้นกับเด็กอะนะคะ
คุณปู่คุณย่า อ่า ครับ อืม ครับ
หนึ่งเลยคือเรื่องคำพูดที่ที่คุณครูได้เคยเจอนะคะเพราะว่าในครอบครัวเนี่ยก็คือจะใช้คำพูดที่รุนแรงกับเด็ก
อืม ครับ
อ่าประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ ความรุนแรงทางวาจา
ใช่ ก็จะทำให้เด็กเนี่ยเขาจดจำนะคะ
คือสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็เหมือนกับว่าไม่ใช่อะไรหรอก ไม่ใช่ความผิดของเด็กเขาด้วย แต่มันคือเรื่องของวัยที่เขากำลังเรียนรู้แล้วก็จดจำนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็เลยมีการพูดจารุนแรงเกิดขึ้น
ใช่ ใช้คำพูดที่หยาบคายหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะครับ
แล้วก็นำกลับมาใช้ในที่โรงเรียนอะไรประมาณนี้ค่ะ
เออ
ก็จะเป็นปัญหาที่พบซะส่วนใหญ่
ครับ อืม
ค่ะณตอนนี้
ส่วนใหญ่เลยครับ เพราะว่า
ใช่
ณ วันนี้เนี่ยเด็กๆเองน้องๆเองเนี่ยครับ หรือว่าบางทีเนี่ยผู้ใหญ่บางคนเอง คือเขาจะมีความรู้สึกว่ากับความรุนแรงเรื่องของคำพูดเรื่องของกิริยามารยาทต่างๆเนี่ยที่แสดงออกมาในเชิงของความรุนแรงเนี่ยเขาจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติอะ
ค่ะ
แล้วมันก็ไม่ได้มีผลอะไรต่อชีวิต หรือว่ามีผลอะไรต่อการพัฒนาการของเด็กๆเขาเลยเนี่ย ในมุมมองกลับกันนะครับ กับเรื่องของการศึกษาเนี่ย เรื่องนี้มีความสำคัญยังไงบ้างครับ
จริงๆการศึกษาถือว่าเป็นแรงขับเคลื่อนให้นักเรียนอะนะคะ
อืม
โดยที่การศึกษาเนี่ยมันสามารถปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักเรียนได้นะคะ
อืม ครับ
โดยหน้าที่หลักๆก็คือคุณครู
อืม
นะคะ ในการช่วยกันขับเคลื่อนให้นักเรียนเนี่ยมีคุณธรรมจริยธรรมในจิตใจ แล้วสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมก้าวร้าวแบบนี้ให้สามารถกลับมาดีขึ้นได้
ครับ อืม อ่ะ นั้นผมถามคุณครูเลย อย่างครูเนี่ยผมถือว่าน่าจะเป็นคนรุ่นใหม่นะครับ
ค่ะ
เพราะดูๆเป็นคนรุ่นใหม่อย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
คืออยากให้คนรุ่นใหม่เนี่ยสะท้อนออกมาเลยครับว่ากับพฤติกรรมของเด็กๆเนี่ยที่เป็นแบบนี้เนี่ยเรามองแล้วเนี่ยมันจะเป็นปัญหาหรือว่ามันจะเป็นอุปสรรคอย่างไรบ้างต่อการเรียนรู้ของเด็กๆเขาเองนะครับ
ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยใช่ไหมคะ
ใช่ ครับ
จริงๆมันก็เป็นปัญหาอย่างมากเลย เพราะว่าหนึ่งถ้าถ้าเด็กอารมณ์ไม่มีสมาธิในการเรียนอ่ะเขาก็จะไม่ได้ไม่สามารถที่จะเรียนรู้ได้ดีได้นะคะ
อืม อืม อ๋อ อืมครับ
ใช่แล้วก็ความแตกต่างทางด้านอ่าการเรียนรู้หรือว่าการเข้าถึงเข้าถึงการเรียนรู้ก็มีความแตกต่างกันอ่าบางคนก็คือเทคโนโลยีไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ ครับ อืม
มันก็เลยทำให้มีปัญหาต่อการเรียนรู้ได้
อืม เราก็พูดเลยว่ามีความต่างกันทางด้านของครอบครัว
ใช่ค่ะ
ทางด้านของต้นทุนชีวิต
ค่ะ
ทางด้านของมุมมองต่างๆ
ใช่ค่ะ
แต่เมื่อเข้ามาในสถาบันการศึกษาเนี่ย
ค่ะ
อย่างโรงเรียนวัดจุฬามณีเนี่ย เราก็ต้องปรับพื้นฐานของเขาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ให้มีความเสมอภาค โดยการให้โอกาสทางการศึกษาให้กับเขา
ใช่ ค่ะใช่ค่ะ
ครับกิจกรรมต่างๆ เราทำอะไรยังไงบ้างครับ
อย่างในกิจกรรมที่เราส่งเสริมคุณธรรมให้กับนักเรียนนะคะที่เราทำอยู่ตอนนี้เราก็จะใช้โครงงานคุณธรรมประจำห้องเรียน
ครับ อืม อา
นะคะซึ่งกิจกรรมนี้ถือว่าเป็นกิจกรรมที่เราทำแล้วสอดคล้องกับพระพระบรมราโชบายของในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะว่าให้คุณครูเนี่ยจัดกิจกรรมให้นักเรียนมีส่วนร่วมนะคะ
ครับ
หรือให้นักเรียนเกิดความสามัคคีกันในหมู่คณะ
อืม
เราใช้ระบบวิธีการพี่ช่วยน้องน้องช่วยพี่
อืม
อ่ะนะคะ แล้วก็การมีส่วนร่วมของคุณครูและนักเรียนร่วมกันคิดร่วมกันทำ
ครับ
อย่างในตัวโครงงานคุณธรรมเนี่ยค่ะ มันก็จะมี concept ที่ว่า อ่าปัญหาที่อยากแก้ความดีที่อยากทำ
อืม
คุณครูกับนักเรียนลองช่วยกันคุยดูซิว่า
อา
ในห้องเรียนของเราเนี่ยพบปัญหาอะไรบ้างแล้วเราจะมีวิธีการแก้ยังไง
ครับ อืม
อ่าเราก็ช่วยกันคิดช่วยกันทำจนเกิดเป็นโครงงานเด็กคิดเด็กทำเด็กนำเสนอฉะนั้นเด็กก็จะมีผลงานประจักษ์ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากตัวนักเรียนเองนะที่ต้องช่วยกันทำอ่าใช่จนจนกลายเป็น
อืม อืม ครับ อืม ก็คือเหมือนกับว่าให้เขานั้นได้เห็นเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็ให้เขานั้นคิดวิเคราะห์ แล้วก็แยกแยะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ร่วมพูดคุยกัน โดยมีคุณครูเนี่ยแหละนะครับเป็นพี่เลี้ยงในการส่งเสริมกับเรื่องนี้เลย
ใช่ค่ะ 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 ใช่ค่ะถูกต้อง
นะครับในมุมมองแรกเลยครับที่เราทำโครงงานแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยครั้งแรกเลยกับเด็กๆที่เอ่อไม่เคยทำมาก่อนนะครับ
ค่ะ
เขารู้สึกยังไงบ้างครับ
เขาก็จะรู้สึกแบบคุณครูให้ทำอะไร เบื่อไม่อยากทำเป็นวิชาการอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> เออครับ อื มๆ
โดยอาอาจจะซะส่วนใหญ่ที่แบบคุณครูจะเป็นคนนำนักเรียนมาโดยตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเราได้ได้ทำโครงงานเนี่ยเราเอาเด็กเข้ามามีส่วนร่วมคุณครูมีส่วนร่วมคุณครูก็คือมีหน้าที่เป็นไกด์เป็น guideline ให้กับนักเรียนใช่
ครับ อืม อืม อา เป็นไกด์เออ
ครูไม่ได้ลงไปปฏิบัติโดยตรงแต่
ครูไม่ได้ชี้นิ้วสั่งขาดอะไรเออ
ใช่ไม่ได้ชี้นิ้วสั่งนะคะแต่ว่าสิ่งที่ทำคือนักเรียนนักเรียนเป็นคนทำเองเขาค้นพบปัญหาด้วยตัวเองแล้วเรามาแค่มาคุยกันในห้องว่าเราตกลงจะจะแก้ปัญหาในเรื่องนี้นะแล้วนักเรียนต้องช่วยกันทำนะ
ครับ อืม ครับ อืม
ฉะนั้นผลที่เกิดขึ้นก็คือเกิดกับตัวนักเรียนเองแหละไม่ได้เกิดกับตัวครูอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืมก็ตัวเขาเองแหละ ได้ประโยชน์ตรงนี้ไปเลย
ใช่
อย่างน้อยๆเนี่ยก็เรียกว่าเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเขาเองนะครับคราวนี้เนี่ยมามองเกี่ยวกับเรื่องของสมาธิแล้วกัน
ใช่ค่ะ
เมื่อสักครู่เนี่ยคุณครูพูดขึ้นมาบอกว่าเด็กๆเนี่ยพอมีอารมณ์รุนแรงนะครับในพฤติกรรมต่างๆเนี่ยมันอาจจะส่งผลในเรื่องของอารมณ์เรื่องของสมาธิในการเรียนรู้ของเขา
ค่ะ
แล้วก็ทำให้เขานั้นขาดโอกาสที่จะได้รับสิ่งดีๆเติมเต็มให้กับชีวิตของเขา กับกิจกรรมต่างๆที่เราทำให้เขาเห็นโดยเขาคิดขึ้นมา แล้วก็ร่วมกันทำในโครงงานการแก้ไขปัญหาต่างๆนะฮะ
ค่ะ
มันทำให้ตัวเขาเองเนี่ยมีความปรับเปลี่ยนไปอย่างไรบ้างครับ เกี่ยวกับเรื่องของการเรียนรู้นะฮะ
สำหรับถ้ามีการปรับเปลี่ยนเนี่ยอันดับแรกคือปรับเปลี่ยนเรื่องพฤติกรรม
ครับ อืม
อ่าสมมุติว่า เด็กอ่าเราต้องการที่จะแก้ปัญหาเรื่องพูดไม่เพราะ
ครับ
เด็กจะมีวิธีการอย่างไรที่แบบว่าจะทำอย่างไรล่ะให้แบบพูดเพราะขึ้นมามีครับมีค่ะอ่าหางเสียงกับคุณครูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม อืม ครับ ครับ
ใช่แล้วก็สามารถฝึก สมาธิอ่าเด็กก็มีสมาธิในการเรียนเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าเราแก้ปัญหาแก้ปัญหาทางพฤติกรรมของนักเรียนแล้วมันก็อาจจะส่งผลต่อด้านการเรียนของเด็กได้
อืม อืม ครับ อืม แม้ว่าตอนนี้เองเราไม่ได้เป็นเพียงแค่ในฐานะของครูที่คอยให้วิชาความรู้ต่างๆกับเขา แต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยก็คือว่าเรานั้นให้โอกาสที่เขาจะได้คิดวิเคราะห์แล้วก็แยกแยะเองเนี่ยหันมามองกลับกันบ้างนะครับ กับบุคลากรภายในองค์กรภายในโรงเรียนนะฮะ เราต้องปฏิบัติประพฤติยังไงบ้างครับ ให้เด็กๆนั้นเขาเห็นเป็นตัวอย่างครับ
อย่างองค์กรในโรงเรียนเนี่ยเราใช้วิธีกระบวนการการมีส่วนร่วมของคุณครูอะนะคะเมื่อมีการอบรมหรืออะไรเงี้ยเกี่ยวกับคุณธรรมจริยธรรมหรือการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมเนี่ย
ครับ
เราก็จะมีการไปอบรมทั้งหมดทั้งโรงเรียนเพื่อให้คุณครูเนี่ยได้เรียนรู้ร่วมกัน
อืม ครับ
เกิดกระบวนการเรียนรู้ร่วมกันแล้วก็นำสิ่งที่ได้จากการอบรมอะนะคะมาขับเคลื่อนช่วยกันขับเคลื่อนให้โรงเรียนเนี่ย
อืม
มีเขาเรียกว่ามีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นกับนักเรียนให้ได้มากที่สุดหรือมีคุณธรรมให้เกิดขึ้นกับตัวนักเรียนมากที่สุด
ครับ อืม ก็คือตั้งเป้าเลยล่ะ อันนี้คือหน้าที่ของเรา
ใช่
อันนี้คือความรับผิดชอบของเราสุดท้ายแล้วเนี่ยผลที่มันเกิดจากประสิทธิภาพต่างๆที่เกิดขึ้นจากตัวเราเองเนี่ยก็จะลงไปถึงเด็กด้วยนะฮะความปรับเปลี่ยนในตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเรามองแล้วจริงๆเนี่ยเอ่อสามารถที่จะแยกแยะออกได้ไหมครับว่าเด็กแต่ละวัยนะครับเอ่อวัยเล็กหน่อยวัยโตขึ้นมาหน่อยนะฮะเขาสามารถที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเขาเองเนี่ยได้มากน้อยขนาดไหนครับ
ใช่ค่ะ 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 อย่างในระดับอนุบาลอันนี้นะคะก็อาจจะเป็นกิจกรรมเล็กๆที่เราจะทำกับนักเรียนนะคะอย่างกิจกรรมโครงงานหนูน้อย
ครับ อืม
หนูน้อยลดขยะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะทำในระดับเล็กๆโดยที่มีคุณครูประจำชั้นเนี่ยนะคะคอยปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเขาไปเรื่อยๆเขาก็จะมีการมีจิตที่
อื ม ครับ
อยากจะส่งเสริมนะคะจะลดขยะทำอย่างไรลดขยะเห็นถุงนมเห็นกล่องนมที่เขากินอยู่เป็นประจำเนี่ยค่ะจะมีใช่ไม่ไม่ได้เก็บทิ้ง
อืม เออ เก็บทิ้ง เออ เออ
อาจจะไม่ได้เก็บทิ้งแต่ว่าอาจจะไปต่อยอดหรืออะไรอย่างเงี้ยในระดับของเขาอย่างเงี้ยค่ะอาจจะประดิษฐ์เป็นสิ่งของหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เขาสามารถนำมาใช้ได้
อ๋อ ครับ เออ ครับ
นะคะส่วนระดับโตหน่อยก็จะใช้กิจกรรมที่มันสูงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้เห็นความสามัคคีแล้วก็
อืม อืม
ให้เห็นถึงกระบวนการพี่ช่วยน้องน้องช่วยพี่อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ครับ ทุกสิ่งต่างๆเหล่านี้แหละเราเรียกได้ว่าเราปลูกฝังเขาตั้งแต่เด็กๆเนี่ยมันจะติดตัวเขาไป
ใช่ค่ะ เกิดเป็นนิสัย
เติบโตขึ้นไปข้างหน้าอืมครับก็จะทำให้ปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันมันได้รับการแก้ไขไปโดยในตัว
ใช่ค่ะเกิดเป็นนิสัย ค่ะ ค่ะ
นะฮะคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามองแล้วเนี่ยเด็กๆเองเนี่ยในสิ่งที่เขาอยากเลยแล้วเขาก็นำเสนอกลับมานะฮะในโครงงานต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเรื่องอะไรบ้างครับ
ก็คือปัญหาที่พบ
อืม
มากที่สุดนะคะก็คือเรื่องเรื่องของความสะอาดในโรงเรียนเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลาเด็กที่เด็กรับประทานอาหารหรือว่าการซื้อไอศครีมอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็จะมีเปลือกไอศครีมไม้ไอศครีมเนี้ยเยอะฉะนั้นสิ่งที่เขาต้องการที่จะช่วยกันแก้ปัญหาคือด้านด้านความสะอาดก็คือสภาพแวดล้อมของโรงเรียน
ครับ อืม ครับ อืม อืม นี่แสดงว่าคือเกิดขึ้นจากพฤติกรรมของพวกเขาแต่เขาก็เห็นแล้วล่ะว่าไอ้พฤติกรรมต่างไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นนั้นคือปัญหา
ใช่ใช่ ค่ะ
แล้วก็ทำให้เขานั้นได้มาเปิดมุมมองความคิดว่าเอ๊ะปัญหานี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง
ใช่
เริ่มจากตัวเขาเองก่อน
ใช่สุดท้ายก็คือเกิดที่ตัวเขาเองนั่นแหละค่ะแก้ปัญหาให้ตรงจุดอ่า
เออ ครับ เออ
ค่ะ
ครับมันมันก็เลยทำให้เอ่อพฤติกรรมต่างๆเหล่านี้เนี่ยได้รับการแก้ไขเปลี่ยนแปลงไปโดยตัวเขาเองเลย
ใช่ค่ะ
เออ
ผ่านกิจกรรมนะคะโดยผ่านกิจกรรมของโรงเรียนเนี่ยแหละกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมของโรงเรียน
ครับ อืม ครับ
โดยในตอนนี้ค่ะเราเราได้มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมที่ชื่อว่ากิจกรรม สร้างคนดีวิถีจุฬามณีด้วยสี่ฐานชีวิตวัยเรียน
อืม ครับมีอะไรบ้างครับ
อ่านะคะกิจกรรมนี้ถือว่าเป็นกิจกรรมที่นักเรียนเนี่ยจะลงปฏิบัติกันในทุกตอนเช้าถือว่าเป็นวิถีปฏิบัติของนักเรียนเอง
อืม ให้เป็นวิถีชีวิตเลย
ใช่ให้เป็นวิถีชีวิตเลยเขาจะได้มีนิสัยติดตัวแล้วก็จดจำว่าเนี่ยคือกิจกรรมของของเรานะเราจะต้องลงลงทำอะนะคะ
ครับ อืม
ก็คือให้นักเรียนเนี่ยทำความสะอาดบริเวณพื้นที่ที่คุณครูมอบหมาย
ครับ
นะคะโดยโดยในกิจกรรมนี้ค่ะคุณครูจะแบ่งนักเรียนออกเป็นสี่กลุ่มนะคะอ่าสี่กลุ่มแล้วก็สี่ฐานสี่กลุ่มนี้ในกลุ่มนี้คุณครูจะคละนักเรียนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง
ครับ
ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามเพื่อให้นักเรียนเกิดกระบวนการการทำงานร่วมกันพี่ช่วยน้องน้องช่วยพี่เกิดความสามัคคีกันนะคะสี่ฐานก็มีฐานห้องน้ำ
อืม
ฐานห้องพิเศษฐานห้องอาหารแล้วก็ฐานถนนหน้าอาคารเรียนโดยทั้งสี่ฐานนี้เราจะมีการปรับเปลี่ยนหรือหมุนเวียนฐานไปเรื่อยๆเพื่อให้นักเรียนเนี่ยตระหนักรู้ว่าทุกพื้นที่ในโรงเรียนนะคะไม่ใช่ของห้องใดห้องหนึ่งของใครคนใดคนหนึ่งแต่เป็นพื้นที่ของทุกคนใช่ฉะนั้นนักเรียนจะต้องช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดพื้นที่ของโรงเรียนตรงนี้
ครับ อืม เป็นของส่วนรวม อืม ครับ
ให้ดีที่สุดเพื่อให้โรงเรียนเนี่ยเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ดีของนักเรียนสะอาดน่าอยู่น่าดูแล้วก็น่ามอง
อืม อ๋ออันนี้พูดพูดไปแล้วเนี่ยก็เหมือนกับว่าพอเพียงวินัยสุจริตจิตอาสานะครับเกี่ยวกับเรื่องของความกตัญญูรู้คุณเหรอครับ
ค่ะ ใช่
เพราะว่าถึงแม้ว่าเรากำลังเติมเต็มในเรื่องราวที่เขาจะนำไปปรับปรุงกับพฤติกรรมตัวเขาเอง แล้วก็ทำให้เกิดวิถีดีๆต่อชีวิตของตัวเขาเองนะครับแต่ว่าโลกภายนอกสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการเคารพในกฎกติกาต่างๆ
ค่ะ
เรื่องของการเทิดทูนในสามเสาหลักของชาตินะฮะ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เนี่ยทางโรงเรียนเนี่ยได้มีวิธีการอบรมเด็กๆ หรือว่าปลูกฝังเขาอย่างไรบ้างครับ
อย่างการเทิดทูนอย่างเงี้ยนะคะในทุกๆวันตอนเช้าเนี่ยคุณครูเวรค่ะก็จะมีหน้าที่ในการพูดเกี่ยวกับสถาบันศาสนาพระมหากษัตริย์อยู่แล้วแล้วก็เราก็จะมีกิจกรรมหน้าเสาธงด้วยการร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีอยู่แล้วในตอนเช้านะคะ
ครับ อืม ครับ อืม
ฉะนั้นเด็กๆเขาก็สามารถร้องได้ได้ด้วยตัวเอง
อืม
นะคะแล้วก็เวลาที่มี พระราชพิธีสำคัญนะคะทางโรงเรียนก็จะมีส่วนร่วมหรือว่าให้ความสำคัญกับจุดนี้อยู่แล้วเราจะมีการ
ครับ
ถวายพระบรมฉายาลักษณ์อะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะแล้วก็ถวายพวงมาลาต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ในทุกๆวันที่เป็นวันสำคัญอยู่แล้ว
นะครับก็ ครับ อืม ครับ ก็มีทั้งกิจกรรมในเรื่องของการแสดงความรักเทิดทูนนะฮะในสถาบัน
ใช่ค่ะ
แล้วก็การน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของบูรพมหากษัตริย์ไทยด้วยนะครับคนนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยสังคมเนี่ยมองว่าเขาเนี่ยอยากได้คนเก่งแล้วก็คนดีด้วย
ใช่ค่ะ
อยากให้คุณครูนะครับฝากความหวังสักนิดนึงว่าในฐานะของคนที่อยู่ในระบบการศึกษานะครับจะสร้างเยาวชนในวันนี้เนี่ยให้เขาเป็นทั้งคนเก่งแล้วก็คนดีได้ต่อประเทศชาติครับ
สำหรับการสร้างคนเก่งและคนดีที่หลักๆเลยก็คือหน้าที่ของคุณครู
อืม
นะคะคุณครูจะต้องมีหน้าที่ในการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักเรียนว่าเขาสามารถที่จะเป็นคนเก่งคนดีในสังคมได้หรือไม่ฉะนั้น
ครับ
จิตวิญญาณความเป็นครูเนี่ยแหละเป็นสิ่งสำคัญนะคะว่าเขาสามารถเป็นผู้ปกครองคนที่สองหรือแม่คนที่สองที่จะทำให้นักเรียนเนี่ยสามารถเป็นเด็กดีเด็กเก่งในสังคมได้อย่างไรนะก็ฝากไว้สำหรับหน้าที่ของครู
อืม
ฉะนั้นจะต้องทำทำให้ดีที่สุดทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ
ครับ ครับนี่แหละครับคุณผู้ชมครับส่วนใหญ่นะครับปัญหาที่เกิดขึ้นกับสังคมครับเราเองนั้นอาจจะมองหาคนผิดนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นใครเป็นผู้ที่กระทำความผิดนี้แต่ว่าสิ่งดีๆวันนี้แหละครับที่ทางสถาบันการศึกษาอย่างโรงเรียนวัดจุฬามณีนะครับได้มีการบ่มเพาะกับน้องๆเยาวชนเนี่ยจะทำให้เขารู้ครับว่าปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นต้องพิจารณามองที่ตัวเขาเองก่อนแล้วก็แก้ที่พฤติกรรมเขาเองก่อนนะครับเชื่อได้แน่เลยครับว่าสังคมไทยจะมีคนดีและคนเก่งอย่างนี้อย่างแน่นอนนะครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่นะครับทางด้านของศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนครับในช่วงหน้ามีเรื่องราวดีๆมาฝากให้กับเราครับ
โทรทัศน์รัฐสภา มุ่งสร้างสรรค์รายการคุณภาพเพื่อประโยชน์สาธารณะ และการมีส่วนร่วมของประชาชน กับรายการใหม่ที่คุณไม่ควรพลาดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รายการรัฐสภาช่วยประชาชน รายการคิดถึงเสน่ห์ไทย รายการเรื่องเล่าบ้านเมืองสุจริต รายการสารคดีความรู้ ติดตามชมได้ทางโทรทัศน์รัฐสภา
หยุดสูญเสีย หยุดรถให้คนข้ามทางม้าลาย ความดีที่คุณทำได้ คณะกรรมการบูรณาการกู้ชีพฉุกเฉินและความปลอดภัยทางถนน วุฒิสภา สสส และภาคีเครือข่าย
โอไมครอน อาการส่วนใหญ่ของผู้ป่วยในไทยที่ติดเชื้อ ไอแห้ง ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เจ็บคอ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มีไข้ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ปวดกล้ามเนื้อ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีน้ำมูก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ปวดหัว สิบเปอร์เซ็นต์ หายใจลำบาก ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้กลิ่นลดลง สองเปอร์เซ็นต์ ป้องกันห่วงใยใส่ใจดูแล โทรทัศน์รัฐสภา
ครับสถาบันการศึกษานะครับถือได้ว่าเป็นความหวังของผู้ปกครองครับในวันนี้ที่เขานั้นนำบุตรหลานนะครับเข้าไปศึกษาหาความรู้ครับเพื่อที่จะให้บุตรหลานของเขานั้นเองมีความรู้มีความสามารถแล้วก็มีความเชี่ยวชาญนะครับไปพร้อมกับเรื่องราวของการที่ทำให้ลูกๆหลานๆเขานั้นเป็นคนดีต่อสังคมด้วยนะครับวันนี้เองครับถือได้ว่าจึงเป็นภารกิจสำคัญนะครับของทางสถาบันการศึกษาทุกๆสถาบันนะครับในการที่จะบ่มเพาะให้กับเด็กๆนั้นเขาเรียนรู้มีทักษะในชีวิตมีความรู้มีความเชี่ยวชาญแล้วก็มีความเก่งไปพร้อมกับความดีแล้วก็ส่งต่อให้กับสังคมไทยในอนาคตนี้ด้วยนะครับวันนี้เองครับเรามีตัวอย่างดีๆนะครับของโรงเรียนแห่งหนึ่งครับที่เขาได้มีการเสริมสร้างในทักษะต่างๆให้กับน้องๆให้กับเด็กๆเยาวชนคนไทยในวันนี้เติบโตขึ้นมาไปพร้อมกับเรื่องราวของความเก่งและความดีกันนะครับเราไปติดตามกันได้เลยนะครับกับการขับเคลื่อนของโรงเรียนบ้านหัวโนนตาลจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
เก็บขยะทำไมอ่ะ เก็บไปก็รกใหม่อยู่ดี สู้ให้พานโรงมาเก็บจะไม่ดีกว่าหรอ
มามาสิ มาช่วยกัน เรามีจิตอาสาไม่เสียหายตรงไหนนะ โรงเรียนของเราจะสะอาดขึ้นเยอะด้วย
ขยะเยอะขนาดนี้เราเก็บกันสองคนมันไม่หมดหรอกนะ เราไปชวนเพื่อนๆมาเก็บกันดีกว่าไหม
ไปสิ กลุ่มจิตอาสาของเราจะได้เพิ่มขึ้น ทำอะไรอยู่จ๊ะ มีเรื่องจะปรึกษาหน่อย
เรื่องอะไรหรอ
เรื่องการทิ้งขยะของนักเรียนโรงเรียนเรา พวกเธอมาเป็นกลุ่มจิตอาสากับเราไหม
ก็ดีเนอะ โรงเรียนเราจะได้สะอาดขึ้นด้วย ป่ะ ไปกัน
คุณครูคะน้องๆเพื่อนๆมาช่วยกันเพิ่มขึ้น โรงเรียนของเราจึงสะอาดขึ้นเยอะเลยค่ะ
คุณครูครับผมขอเสนอคุณครูที่มีความรู้มาอบรมให้ดีไหมครับ
เป็นข้อเสนอที่ดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวครูจะรีบปรึกษาท่านผู้อำนวยการ แล้วจะได้เชิญวิทยากรมาให้ความรู้กับเราเพิ่มเติมนะคะ
เมื่อสมาชิกมาครบแล้ว ขอเปิดการประชุมสภานักเรียน ของโรงเรียนบ้านหัวโนนตาลค่ะ เนื่องจากทางโรงเรียนเรามีกลุ่มจิตอาสาจึงอยากแจ้งให้สมาชิกทุกคนได้ทราบว่า โรงเรียนของเราจะมีการจัดตั้งชมรมจิตอาสาเพื่อกำจัดขยะบริเวณโรงเรียนและชุมชน สมาชิกท่านใดเห็นด้วยให้ยกมือ และสมาชิกท่านใดไม่เห็นด้วยให้ยกมือ
ไม่เห็นด้วยสามคนค่ะ
มีสมาชิกเห็นด้วย สิบสาม คน ไม่เห็นด้วย สอง คน ดังนั้น ที่ประชุมเสียงข้างมากเห็นด้วยในการจัดตั้งกลุ่มจิตอาสา สุดท้ายสมาชิกท่านใดมีข้อเสนอแนะอะไรไหมคะ
แล้วเราจะไปจัดกิจกรรมจิตอาสาที่ไหนคะ
ทำในบริเวณโรงเรียนและชุมชนถ้ามีโอกาสค่ะ สมาชิกท่านใดมีข้อเสนอแนะอะไรอีกไหมคะ ถ้าไม่มีก็ขอปิดการประชุมเพียงเท่านี้ค่ะ
ผู้ใดจัดการขยะ ผู้นั้นได้ความสมบูรณ์แห่งความเป็นมนุษย์ พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
ครับคุณผู้ชมครับจากกิจกรรมนะครับในเรื่องของการกำจัดขยะนะครับที่ทางโรงเรียนบ้านหัวโนนตาลจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับได้มีการปลูกฝังให้กับเด็กๆครับเขาได้มีความเข้าใจในเรื่องนี้แล้วก็ได้รู้นะครับว่าจะมีการวางกระบวนการในการบริหารจัดการในการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้อย่างไรกันบ้างครับก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางสำคัญนะครับในการที่สร้างกระบวนการเรียนรู้ครับให้กับเด็กๆนั้นเขาได้มีความรู้มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์แยกแยะกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นรอบตัวเขาพิจารณาดูที่ตัวเขาเองแล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมครับไปพร้อมกับเรื่องราวของการที่ลงมือทำในการแก้ไขปัญหาและก็พัฒนาพื้นที่นะครับนี่ถือได้ว่าเป็นตัวอย่างดีๆครับของโรงเรียนคุณธรรมนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามเรื่องราวต่างๆนะครับที่ไม่ว่าจะเป็นชุมชนคุณธรรมหรือว่าเป็นองค์กรคุณธรรมต่างๆได้นะครับที่แอปพลิเคชัน Moral Touch ครับของทางศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนนะครับซึ่งได้มีการสร้างแอปนี้เอาไว้นะครับในการที่จะบรรจุเรื่องราวต่างๆครับในมุมมองของคำว่าคุณธรรมที่สะท้อนให้เห็นนะครับเรื่องราวคุณธรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมครับแล้วก็สามารถหยิบยกมาเป็นประเด็นนะครับในการที่จะนำมาปรับใช้ กับพื้นที่ของตัวเราเองนะครับให้ได้อย่างประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปนะครับสแกน คิว อาร์ Code กันได้นะครับ Moral Touch นะครับซึ่งเป็นแอปพลิเคชันคุณธรรมอย่างแท้จริงเลยครับ คุณผู้ชมครับวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะครับ คุณผู้ชมสามารถที่จะกลับมาติดตามชมกันได้ใหม่นะครับ เรื่องราวของคุณธรรมที่ทุกคนนั้นสามารถทำได้ครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ